บทที่ 26 พระพุทธรูปไม่ให้โทษ หลวงพ่อคะ พระพุทธรูปให้โทษเราได้ไหมคะ หนูกับสามีได้เช่าพระพุทธรูปมาองค์หนึ่ง ตั้งแต่นำเข้ามาไว้ในบ้าน รู้สึกว่าโชคไม่ดีเลย ที่เคยทำมาค้าขึ้นก็กลายเป็นฝืดเคือง เอาไปทิ้งน้ำจะดีไหม คนถามเป็นหญิงสาวอายุประมาณ30หล่อนมากับสามีวัยเดียวกัน ไม่ดีแน่ พระพุทธรูปเป็นพุทธานุสติ คือเป็นเครื่องให้ระลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะให้โทษได้อย่างไร นั่นสิครับหลวงพ่อ พระพุทธรูปคงไม่ให้โทษ แต่ผมก็อดแปลกใจไม่ได้ว่าทำไมถึงโชคไม่ดี นับแต่ได้นำท่านมาไว้ที่บ้าน สามีหล่อนว่า โยมเอามาจากไหนล่ะ พระใหม่หรือว่าเก่า เราเช่ามาค่ะหลวงพ่อ เป็นพระเก่า แล้วก็เช่ามาในราคาถูก เจ้าของเขาร้อนเงิน หลวงพ่อช่วยตรวจสอบให้หน่อยเถอะค่ะ ว่าเราโชคไม่ดีนั้น เป็นเพราะพระพุทธรูปหรือเปล่า คงไม่ใช่แน่ ถึงอย่างไรอาตมาก็ไม่เชื่อ ว่าพระพุทธรูปจะให้โทษ เคยพิสูจน์มาแล้ว พิสูจน์อย่างไรคะ เอาละอาตมาจะเล่าให้ฟัง เรื่องเป็นอย่างนี้ แล้วท่านจึงเล่าว่า สมัยที่อาตมาอยู่วัดพรหมบุรี อาตมารู้จักกับเจ๊คนหนึ่งชื่อเปีย มีอาชีพขายกล้วยแขกอยู่ในตลาด อาตมาก็เรียกแกว่าเจ๊เปีย เพราะอายุแก่กว่าอาตมาสัก3 หรือ 4 ปี รู้จักกันตั้งแต่อาตมายังเป็นเด็ก ในเวลาต่อมาเจ๊เปียก็ได้แต่งงานไปกับเฒ่าแก่ร้านขายทอง ฐานะร่ำรวย เลยเลิกขายกล้วยแขก ตอนอาตมาบวช เจ๊เปียมีลูก3 คนแล้ว ก็เลยเรียกอาตมาว่าหลวงน้า คือเรียกตามลูก วันหนึ่งอาตมาก็ไปแวะเยี่ยมแกที่ร้านขายทองในตลาด แกก็ให้ดูพระพุทธรูปเก่าแก่องค์หนึ่ง เป็นพระพุทธรูปปางสุโขทัย อายุประมาณ 700-800 ปี มีรูอยู่ที่แท่น แกบอกว่า หลวงน้าพระองค์นี้พิกล ตั้งแต่ฉันเช่ามาไว้ในบ้าน ฉันกับเฒ่าแก่ทะเลาะกันทุกวัน แล้วก็แปลกตรงที่ทะเลาะกันเวลา 5 โมงเย็น แล้วก็ไปเลิกเอา 6 โมง เป็นอย่างนี้ทุกวัน ทั้งที่ก่อนหน้าไม่เคยทะเลาะกันเลย หลวงน้าช่วยตรวจดูหน่อยเถอะว่าเป็นเพราะพระองค์นี้หรือเปล่า อาตมาไม่เชื่อว่าสาเหตุมาจากพระพุทธรูป เลยแนะนำแกว่าสงสัยจะหิวข้าวมั่ง ถ้าเช่นนั้นให้พากันทานข้าวตอน4 โมงเย็นพอ5 โมงท้องอิ่มจะได้ไม่ทะเลาะกัน แกก็ทำตาม วันรุ่งขึ้นแกก็มารายงานให้อาตมาทราบบอกหลวงน้า ฉันกับเฒ่าแก่ทำตามที่หลวงน้าบอก แต่ก็ยังทะเลาะกันอยู่ดี พอ5 โมงตรงทะเลาะกันแล้ว ต่างคนต่างหงุดหงิด พอ6 โมงเย็นก็หาย อาตมาก็แนะนำอีกว่าให้เปลี่ยนมาทานบ่ายโมง ถ้ายังไม่หายก็ให้เปลี่ยนมาทาน2 ทุ่ม เจ๊เปียก็กลับไปบ้านรุ่งขึ้นอีก2 วันมารายงานอีก คราวนี้เฒ่าแก่ก็มาอุ้มพระพุทธรูปมาด้วย เจ๊เปียรายงานว่าหลวงน้าวันก่อนฉันกับเฒ่าแก่ก็ทำตามที่หลวงน้าแนะนำ คือทานข้าวตอนบ่ายโมง 5 โมงเย็นเป้งก็ทะเลาะกันอีก6 โมงก็หยุดทะเลาะ ก็เลยตกลงกันว่าพรุ่งนี้จะทานตอน2 ทุ่มตามที่หลวงน้าแนะนำ ปรากฏว่า5 โมงเย็นทะเลาะกันอีก คราวนี้ทะเลาะกันยัน2 ทุ่มเลยเป็นอันว่าข้าวปลาก็ไม่ได้กิน ฉันกับเฒ่าแก่แน่ใจว่าต้องเป็นพระองค์นี้ เลยเอามาฝากหลวงน้าไว้ช่วยตรวจด้วยว่าพระองค์นี้มีอาถรรพ์อะไรหรือเปล่า แล้วเขาก็พากันลากลับ อาตมาก็ไม่ได้ใส่ใจ แล้วก็ไม่ได้ตรวจให้ เดือนต่อมาอาตมาไปตลาดก็แวะไปถามข่าวคราวที่ร้าน เจ๊เปียรายงานว่าตั้งแต่เอาพระองค์นั้นไปฝากไว้ที่หลวงน้า ฉันกับเฒ่าแก่ไม่เคยทะเลาะกันอีกเลย ต้องเป็นพระองค์นั้นแน่ๆ ฉันไม่เอาคืนแล้วขอถวายหลวงน้าเลย เจ๊เปียว่าอย่างนี้ แล้วเวลา5 โมง หลวงพ่อทะเลาะกับใครบ้างหรือเปล่าครับ คนเป็นสามีถามเพื่อหาข้อสรุป จะทะเลาะกับใครล่ะอาตมาเป็นพระ ขืนไปทะเลาะวิวาทกับใครก็เป็นอาบัติโทษนะสิ ท่านตอบ ถ้าเช่นนั้นก็แปลว่าพระพุทธรูปไม่ได้เป็นสาเหตุให้เจ๊กับเฒ่าแก่ทะเลาะกันใช่ไหมคะ คนเป็นภรรยาถาม เป็นหรือไม่เป็นอาตมาก็ไม่ตอบ ขอให้อดใจฟังต่อไป และท่านก็เล่าต่อ ทะเลาะกันเป็นเวลาก็แปลกดี เจ๊เปียกับเฒ่าแก่สวดมนต์ไม่เป็นทั้งคู่ ไม่เคยสวดมนต์นั่งกรรมฐานก็ไม่เป็น อาตมาก็ถามเขาว่าเช่ามาองค์ละเท่าไหร่เจ๊เปียก็บอกว่า1,000 บาท ซึ่งอาตมาว่าไม่แพง เพราะเป็นพระเก่า พอกลับวัดอาตมาก็พิจารณาพระพุทธรูปอย่างละเอียด เป็นพระปางสุโขทัยสวยงามมาก ลวดลายสลักฝีมือประณีตเรียบร้อย ขนาดหน้าตักกว้าง12 นิ้ว เสียอย่างเดียวคือมีรูที่ฐานเท่านั้น แล้วอาตมาก็ใช้วิธีดูแบบไสยศาสตร์ตามที่เคยเรียนมา โดยว่าคาถาพุทธังอารัธนานังธัมมังอารัธนานังสังฆังอารัธนานัง โอ้โหขนหัวลุกเลย ก็สรุปว่าพระองค์นี้ขลังดี แต่ยังหาสาเหตุไม่ได้ว่า ทำไมทำให้ผัวเมียเขาทะเลาะกัน เลยเปลี่ยนวิธีใหม่ ด้วยการสวดมนต์ไหว้พระ นั่งวิปัสสนาแล้วแผ่เมตตาบอกเทพที่สถิตอยู่ในพระพุทธรูปปางสุโขทัยนี้ ขอท่านดลใจให้รู้เหตุผลว่าทำไมเจ๊ที่เช่าไว้จึงต้องทะเลาะกับสามีขอให้ช่วยหาเหตุผลให้ได้ อาตมาก็ทำอย่างนี้ทุกวันทุกวัน หลังจากนั้นประมาณ1 เดือน ได้ผลออกมาเลยแหม พระพุทธเจ้าท่านลึกซึ้งเหลือเกินแผ่เมตตานี่ให้ผลดีมาก คำสอนของพระพุทธเจ้า ช่างอัศจรรย์เป็นที่สุด หลวงพ่อหาสาเหตุได้หรือครับ ถูกแล้ว ไม่น่าเป็นไปได้เลยเป็นเรื่องเหลือเชื่อจริงๆเรื่องก็คืออยู่มาวันหนึ่ง ที่วัดหัวบึงซึ่งอยู่หลังอำเภออินไปหลายกิโลเมตร เขาได้ข่าวจากคำเล่าลือว่าอาตมาเทศมหาชาติเก่ง เทศกันมัตสี คนฟังร้องไห้สลบตามพระนางมัตสีไปเลย เขาได้ข่าวมาว่าอย่างนี้ และจริงหรือเปล่าคะหญิงสาวถามขึ้น อันนี้ก็ต้องถามคนฟังอาตมาเป็นคนเทศตอบไม่ได้ เดี๋ยวจะหาว่าอวดอ้างสรรพคุณ แต่โยมคนนั้นเขาบอกมาอย่างนี้ เจ้าภาพส่งเข้ามานิมนต์อาตมาไปเทศที่วัดหัวบึง ตอนนั้นอาตมายังหนุ่มนะเพิ่งบวชได้ 3-4 พรรษา ถึงวันนัดอาตมาก็นั่งเรือไปลงที่อำเภออิน เจ้าภาพเขาก็ส่งมอเตอร์ไซค์มารับ ต้องนั่งมอเตอร์ไซค์ไปอีก15 กิโลเมตร ออกไปกลางทุ่ง วัดหัวบึงเป็นวัดธรรมยุตเพิ่งสร้างได้ไม่กี่ปี อาตมาก็รู้จักกับสมภารแต่ไม่รู้จักเจ้าภาพ และทำไมเข้ามานิมนต์ได้ล่ะครับ คือเขาได้ข่าวเล่าลือว่าอาตมาเทศเก่ง จึงส่งคนมานิมนต์เหตุผลที่แท้จริงก็คือเกิดจากเทพที่สถิตอยู่ที่พระพุทธรูปดลใจให้เจ้าภาพอยากนิมนต์อาตมาทั้งที่ไม่รู้จักกัน คนขับมอเตอร์ไซค์ขับไปถึงบ้านหลังหนึ่งก็บอกอาตมาว่า แวะบ้านนี้ก่อนเถอะเจ้าของบ้านเขาใจดี เดี๋ยวผมจะล่วงหน้าไปส่งข่าวเจ้าภาพก่อน และจะกลับมารับ อาตมาก็บอกไม่แวะดีกว่าเพราะไม่รู้จักเจ้าของบ้าน เขาก็บอกแวะเถอะอีกครึ่งกิโลก็จะถึงบ้านเจ้าภาพเดี๋ยวผมจะกลับมารับ ขอให้อาตมาลง อาตมานึกโกรธจึงต้องยืนกำหนดโกรธหนอโกรธหนอ เจ้าของบ้านสองคนตายายเห็นก็กุลีกุจอลงมานิมนต์ขึ้นไปบนบ้าน หาน้ำร้อนน้ำชามาถวาย บ้านเขาน่าอยู่มากเป็นเรือนทรงไทยหลังใหญ่ ก็สนทนาปราศัยกัน โยมผู้ชายเล่าว่าเคยบวชมา15 พรรษาเทศเก่งมีคนนิมนต์ไปเทศตามวัดตามลานข้าวตามหมู่บ้านแล้วก็ติดกันเทศคราวละมากๆยิ่งเทศมหาชาติด้วยแล้วคนฟังไม่ลุกไปไหนเลย เวลานี้เขามีลูก5 คนเป็นนายอำเภอ2 คน นอกนั้นรับราชการแล้วก็แยกครอบครัวไปหมด เหลือ2 คนตายายอยู่บ้าน อาตมาก็หัน ไปเห็นโต๊ะหมู่บูชา เป็นโต๊ะฝังมุกสวยงามมากแต่ไม่มีพระพุทธรูป จึงถามเขาว่า ไม่มีพระบูชาหรอกหรือเขาก็ตอบว่าไม่มี อาตมาก็บอกให้องค์หนึ่งเอาไหมที่วัดมีเยอะทำพิธีพุทธาภิเษกที่วัดพิกุลทองแล้ว เขาก็บอกไม่เอาหรอกครับผมไม่อยากได้องค์อื่นนอกจากองค์เก่าของผม พอโยมผู้ชายพูดอย่างนี้โยมผู้หญิงก็น้ำตาร่วง อาตมาก็ถามว่าแล้วพระองค์นั้นไปไหนล่ะ เขาก็เล่าให้ฟังถึงที่มาที่ไป เขาบอกตอนที่เขาบวชอยู่ไปเทศตามบ้านสมัยนั้นเขาอยู่สุโขทัย มีคนเอาพระพุทธรูปติดกันเทศ3 องค์ พอสึก ก็ถวายสมภารไป1 องค์ถวายไว้ที่หอฉัน1 องค์ อีกองค์หนึ่ง เขารักมากเก็บไว้เป็นส่วนตัว เป็นพระพุทธรูปปางสุโขทัย มีรูอยู่ที่แท่น พอเขาเล่ามาถึงตอนนี้อาตมาก็ชักเอะใจ แต่ก็ไม่ได้พูดว่าอะไร ก็นั่งฟังต่อไปเขาก็เล่าว่าพอสึกมาก็มาได้ภรรยาที่พิษณุโลก แล้วก็ลงมาทำมาหากินที่ชัยนาท กระทั่งมาจับจองที่ดินทำมาหากินอยู่ใกล้วัดแห่งนี้ มีลูกด้วยกัน5 คนเรียนหนังสือเก่งทุกคน เขากลับภรรยาสวดมนต์นั่งกรรมฐานทุกวัน ก็ทำมาค้าขึ้นมีที่นาถึง500 ไร่ พระพุทธรูปองค์นี้ทำให้เขารวย วันหนึ่งโจรมาปล้นบ้านเอาเงินทองไปเขาไม่เสียดายแต่เอาพระพุทธรูปเข้าไปเสียดาย เสียใจร้องไห้อยู่หลายวัน พอถึง5 โมงเย็นเขากับภรรยาก็มานั่งหน้าโต๊ะหมู่บูชา สวดมนต์นั่งกรรมฐานแผ่เมตตาไปยังพระพุทธรูปที่ถูกโจรเอาไป ทำอย่างนี้ทุกวันเป็นเวลาติดต่อกันถึง7 เดือน นับตั้งแต่ถูกปล้น อาตมาก็ถามว่า พระโยมมีลักษณะอย่างไร เขาก็ตอบตรงตามลักษณะของพระองค์นั้นทุกอย่าง อาตมาก็แน่ใจว่าต้องใช่พระองค์นั้นแน่ แต่ก็นิ่งไว้ยังไม่พูดอะไร พอดีมอเตอร์ไซค์มารับ อาตมาก็ลาเจ้าของบ้านไปเทศ กันมัดสีที่วัดหัวบึง วันนั้นกลับถึงวัด4 ทุ่ม รุ่งเช้าอาตมาก็ไปหาเจ๊เปีย ถามว่าซื้อพระมาจากไหน แกตอบว่าจากตาอิน พอดีอาตมารู้จักตาอินก็ตามไปที่บ้านแก ตอนนี้แกยังอยู่หรือเปล่าคะ หญิงสาวถาม ตายแล้ว ตายก่อนที่อาตมาจะย้ายมาอยู่วัดนี้ และตาอินซื้อมาจากไหนครับ หรือว่าเป็นคนไปปล้น คนเป็นสามีอยากรู้ เปล่าหรอกตาอินแกเป็นคนดี ไม่ได้เป็นโจร แกบอก แม้ท่านครับ พระองค์นี้แปลกมาก มาอยู่บ้านผม หลานสาว2 คนหนีตามผู้ชายไปหมด ตระกูลผมไม่เคยมีอย่างนี้ ผมก็โกรธพระ เลยขายให้เจ๊เปียในราคา 1,000 บาท อาตมาถามว่าซื้อมาจากไหน แกก็บอกซื้อมาจากบ้านทับยา ที่เขาขายพระ อาตมาไม่ละความพยายาม อาตมาไปที่บ้านทับยา ถามร้านขายพระว่า ขายพระให้ตาอินไปใช่ไหม เขาก็ตอบว่าใช่ ขายไป500 บาท อาตมาถามว่าทำไมถึงขาย แกก็ว่าท่านเอ้ย ตั้งแต่ได้พระองค์นี้มา พอ5 โมงเย็น เมียผมด่าแหลกเลย แต่ก่อนไม่เคยเป็นอย่างนี้ มันด่าตั้งแต่5 โมงเย็นยัน6 โมง พอ6 โมงแล้วก็เลิกด่า เป็นอย่างเงี้ยทุกวัน พอผมขายพระไป มันก็เลิกด่า อาตมาก็ถามอีกว่าโยมไปซื้อมาจากไหน เขาก็บอกบ้านให้ อาตมาก็ไปบ้านนั้น เขาก็บอกหลวงพี่ พอผมเช่าพระองค์นี้มา พี่น้องทะเลาะกันถึงขึ้นโรงขึ้นศาล พอขายพระองค์นี้ไป ศาลยกฟ้องเลย ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ อาตมาถามว่าไปเช่ามาจากใคร เขาบอกซื้อมาจากบ้านหนองสุ่ม เป็นบ้านเสือ คนบ้านนี้ยึดอาชีพเป็นเสือเป็นโจรเที่ยวปล้นเขา เป็นกันเกือบทั้งหมู่บ้าน อาตมาก็เลยจำใจต้องเข้าไปในดงเสือ นี่ใช้เวลาหลายวันเลยนะ ไม่ได้ทำในวันเดียว ตกลงหลวงพี่ไปบ้านเสือไหมครับ ก็ต้องไป เพราะต้องการพิสูจน์ความจริงให้ได้ พอรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งอาตมาก็เดินทางไปบ้านเสือ ไปคนเดียว ไปถึงก็ถามหาบ้านที่ขายพระพุทธรูปให้โยมคนนั้น ก็ไปถามบ้านหนึ่ง เขาก็บอกรู้จัก แล้วก็พาไปที่บ้านโยมคนที่ขาย ไปถึงอาตมาก็ถามตรงๆว่าโยม อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะอาตมาเป็นพระภิกษุอยากจะถามว่าพระพุทธรูปที่โยมขายไปน่ะ โยมไปปล้นมาจากบ้านหัวบึงใช่ไหม ขอให้บอกอาตมาตามจริงเท่านั้นแหละ โยมคนนั้นคว้าปืนมาจ่อใส่อาตมาเลย พูดโกรธๆว่า นี่ท่านเป็นสายสืบให้ตำรวจหรือ ยิงทิ้งเลยดีไหม อาตมาก็รีบท่องคาถาของสมเด็จโต คาถาอะไรคะ คนเป็นภรรยาถามอย่างสนใจ คาถาเมตตามหานิยม ขลังมาก โยมจำเอาไปใช้บ้างก็ได้ ไม่สงวนสิทธิ์ คาถาว่ายังไงครับ คนถามคือสามี เมตตา คุณนางอรหังเมตตา และเป่าเพียง โยมคนนั้นลดปืนลงเลย เมตตานี่ศักดิ์สิทธิ์เหลือเกินนะ ก็สรุปได้ว่าแกไปปล้นเข้ามาจริง แล้วก็ขายกันต่อๆเป็นแถว ไปอยู่บ้านไหนพอ5 โมงเย็น คนบ้านนั้นทะเลาะกันทุกราย แหมจับได้ ตอนแผ่เมตตานี่เอง โยมเจ้าของพระบอกอาตมาว่าเขาช่วยกันแผ่เมตตาให้โจรทุกวัน โยมจำได้ไหมล่ะ อะไรอะไรมันก็สู้เมตตาไม่ได้ โกรธใครเกลียดใครก็แผ่เมตตาให้เขาไป อย่าไปแช่งชักหักกระดูก เดี๋ยวมันจะเข้าตัวเอง ถ้าแผ่เมตตาให้เขาก็จะสะท้อนกลับมาหาเราเองเหมือนกัน ตกลงสองตายายได้พระคืนไหมครับ อาตมากำลังเล่าอยู่พอดี เป็นอันว่าพระพุทธรูปองค์นั้นเป็นของสองตายายนี่แน่ อาตมาไปหาเจ๊เปีย บอกจะขอซื้อพระพุทธรูปไปคืนเจ้าของ พบเจ้าของแล้วเจ๊เปียจะขายเท่าไหร่ เจ๊เปียบอกไม่ขายหรอก ฉันถวายหลวงนา อาตมาไม่ยอม เอาเงินให้เขาไป1,000 บาท ตามราคาที่ซื้อมา เขาก็ไม่ยอมรับ ยืนยันว่าถวายอาตมา เพราะตั้งแต่เอาพระพุทธรูปมาไว้ที่วัด ไม่เคยทะเลาะกันอีกเลย รุ่งขึ้น อีกวันอาตมาเดินทางไปบ้านหัวบึง เอาพระพุทธรูปไปด้วย ห่อผ้าขาว2 ชั้นอย่างดีเลย ไปถึงอาตมาก็บอกโยม อาตมาเอาพระพุทธรูปมาให้ เขาปฏิเสธพร้อมกันทั้งสองคน บอกไม่เอาครับ ไม่เอาค่ะ พออาตมาแก้ห่อผ้าออกน้ำตาร่วงทั้งสองคนเลย จากนั้นก็ไม่สนใจอาตมาเสียแล้ว ช่วยกันสรงน้ำพระพุทธรูปปิดทอง สวดมนต์ทำกรรมฐาน อาตมานั่งดูเงียบๆ ดูเวลาด้วยปรากฏว่า ใช้เวลาถึง2 ชั่วโมง บอกต้องต้อนรับให้สมกับที่คิดถึงเสร็จแล้วถึงได้มานั่งคุยกับอาตมา อาตมาก็เล่าเรื่องราวให้ฟัง เขาก็หยิบเงินมา20,000บอกถวายเพื่อสนองพระเดชพระคุณ อาตมาไม่รับ บอกว่าร้านทองเขาถวายอาตมา อาตมาก็นำมาคืนเจ้าของ จึงไม่รับ สตางค์เดียวก็ไม่รับ เขาก็พากันขอบคุณอาตมา กราบแล้วกราบอีก เรื่องนี้อาตมาขอสรุปว่าของบางอย่างเป็นพิษสำหรับเจ้าของ ไม่ควรซื้อไว้ ไม่ใช่พระพุทธรูปให้โทษ พระพุทธรูปไม่ได้ให้โทษใครแน่นอน แต่เจ้าของของเขา หวงแหนและสิ่งนั้นได้มาในทางมิชอบ เช่นลักเข้ามาปล้นเข้ามา ของนั้นก็อยู่กับเราไม่ได้ อย่างเช่นพระพุทธรูปองค์นี้ ไม่ใช่พระให้โทษ แต่เทพที่สิงสถิตอยู่ที่พระพุทธรูปบันดาลให้เป็นไป อาตมาขอฝากไปคิดเป็นการบ้านด้วย อาตมาได้พิสูจน์ให้เห็นแล้ว แสดงว่าพระพุทธรูปที่เราสองคนเช่าไว้ อาจจะมีที่มาเหมือนกับองค์ที่หลวงพ่อเล่าให้ฟังก็ได้ ขอความกรุณาหลวงพ่อช่วยตรวจสอบให้ด้วยเถอะค่ะ หญิงสาวอ้อนวอน หากเป็นเช่นเมื่อก่อน เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วง คงต้องใช้เวลาหลายวันสืบสาวหาที่มาที่ไป แต่เดี๋ยวนี้ท่านไม่ต้องทำเช่นนั้น เพราะประสบการณ์ได้สะสมไว้มาก ทำให้ไม่ต้องลำบากถึงปานนั้น เพียงหลับตาและพูดในใจว่าเห็นหนอ ท่านก็รู้ที่มาที่ไปอย่างถ้วนที คนที่เอามาขายเขาขโมยมาจากวัดกลางทุ่ง ขายในราคา300 บาทใช่ไหม ใช่ค่ะ ใช่ครับ คนทั้งสองตอบพร้อมกัน ขอให้โยมนำไปคืนสมภารตุท่านเสีย เล่าให้ท่านฟังตามที่อาตมาบอก ตอนนี้ทางวัดกำลังหากันจ้าละวันเลย พรุ่งนี้โยมเอาไปคืนนะ รู้จักวัดไหม ไม่รู้จักครับ คนเป็นสามีตอบ ไม่เป็นไร พรุ่งนี้มารับลูกศิษย์อาตมาไปด้วย เขาเป็นลูกชายสมภาร เขาจะช่วยบอกทางให้ ท่านจัดการให้เด็กชายสำริดได้ไปเยี่ยมหลวงพ่อตามที่ฝ่ายนั้นเรียกร้อง เป็นอันว่างานนี้ยิงปืนนัดเดียวได้นก2 ตัว